เปิดต้นตอดราม่า เต้ย จรินทร์พร โดนจวกเละจนต้องออกมาขอโทษ แกล้งกันขำๆ แต่สุดท้ายกลายเป็นประเด็นดราม่า เพราะงานนี้ชาวเน็ตไม่สนุกด้วยเลยสักนิด เมื่อนักแสดงสาวเต้ยจรินทร์พรโพสต์คลิปแกล้งนักแสดงหนุ่มรุ่นน้อง เตตะวัน เป็นคลิปแอบถ่ายที่ฝ่ายชายกำลังอยู่ในห้องแต่งตัว โดยในคลิปมีเสียงของเต้ยจรินทร์พรถามแบบขำๆว่าเตทำอะไรอยู่อะส่วนเตตะวันที่อยู่ในห้องแต่งตัวดูทุลักทุเลและคล้ายกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ แต่ก็กลัวคนข้างนอกจะเปิดประตูเข้ามาข้างในได้ ซึ่งเมื่อไปดูใน IG Story ของหนุ่มเตก็พบว่าเจ้าตัวแชร์คลิปดังกล่าวจาก Instagram ของสาวเต้ยและระบุแคปชั่นว่าพี่สาวครับผมโป๊อยู่ครับ งานนี้ทำเอาคนในโลกออนไลน์ถกกันสนั่นและฉะสาวเต้ยและสาวพราวกันยับเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมถึงจะเป็นคนที่สนิทก็ตามเพราะแบบนี้ดูรุกล้ำความเป็นส่วนตัวของอีกฝ่ายมากเกินไป บางรายก็มองว่านี่คือการคุกคามทางเพศ และอีกฝ่ายก็ไม่ได้เต็มใจให้ถ่าย และถึงแม้ว่าอีกฝ่ายจะเป็นผู้ชายก็ไม่ควรหยอกล้อแบบนี้เหมือนกัน แถมยังถ่ายไปขำไป ไม่ได้ดูอีกฝ่ายเลยว่าไม่โอเค เพราะหากกลับกันหากเป็นนักแสดงหญิงที่ถูกทำแบบนี้ คนที่ทำคงโดนถล่มยิ่งกว่านี้ล่าสุดสาวเต้ยหลังถูกโจมตีอย่างหนักก็ได้ออกมาขอโทษผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวแล้วว่าเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้เต้ยน้องพราวน้องเตได้คุยกันแล้วเต้ยขอโทษสำหรับคลิปนั้นจากใจค่ะมันดูไม่เหมาะสมจริงๆเต้ยไม่สมควรทำแบบนั้นไม่ว่ากับใครส่วนตัวเต้ยเองเอ็นดูน้องเตมากๆต้องขอโทษน้องเตและแฟนคลับของน้องด้วยต่อไปเต้ยจะระวังการกระทำให้มากกว่านี้ขอโทษจริงๆจากใจนะคะซึ่งก็มีแฟนๆเข้าไปคอมเมนต์ขอบคุณที่ออกมาชี้แจงพร้อมกับเสริมว่าถึงเอ็นดูและสนิทกันยังไงก็ไม่ควรทำด้านหนุ่มเตก็เข้ามาทวิตตอบกลับว่าผมเองก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่เราเล่นกันไปไม่ได้มีเจตนาไม่ดีต่อกันจริงๆครับแต่อาจจะไม่ทันคิดว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่อ่อนไหวและอาจจะส่งผลต่อการกระทำที่ไม่สมควรให้ดูเป็นเรื่องปกติในสังคมได้ต่อไปเราจะระวังตัวกันให้มากขึ้นนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ